ข้าวเถอะ
พี่น้องทุกคนพวกเรามาแล้ว ประหลาดใจไง มากันที่มาเอาเลยนะ วางตรงนี้นะ ได้
นี่ พวกเจ้ามาได้อย่างไร
มันทำให้ประหลาดใจไงล่ะ
ของอร่อยพวกนี้มาจากไหนเหรอ
เอามาจากห้องเครื่องของตำหนักองค์ชายพี่น้องทุกคนพวกเจ้าลำบากแล้ว
จริงด้วยหมดแล้วเนี่ย
ห้องเครื่องอะไร ช่วงนี้ต้องลดรายจ่ายส่วนแบ่งที่ในวังกำหนดมีไม่เยอะมากพวกเจ้าทำแบบเนี้ยก็เอาอาหารที่เหลือของเดือนนี้มาหมดแล้วนะสิ
หมดแล้วก็หมดไปสิพี่น้องไม่ได้เข้าวังบ่อยๆต้องกินให้มากหน่อย
จริงด้วย
พี่น้องกินอย่างมีความสุขถึงจะเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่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 
พี่น้อง
เพื่อความสามัคคีของเราใช้ห้องเครื่องย่างแพะให้
โอ้เยี่ยมเลยไม่ใช่แค่แพะนะอะไรย่างได้แล้วก็เอาไปย่างหมดเลย เช่นนั้นเราเปิดสุราอีก5 กาไปเลย เอาเลยเลยเลยเอามา
เลยนะ
ที่เกรงว่าจะนำเนื้อในห้องเครื่องมาจนหมดแล้ว องค์ชายถวายเงินเดือนขึ้นไปแล้วเงินนอกวังก็เอาเข้ามาไม่ได้ ขืนเป็นแบบนี้เกรงว่าจะอยู่ได้ไม่ถึง3 วันโอ้ยองค์ชาย
องค์ชาย
แข็งใจไว้พะยะค่ะ
เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เรื่องเร่งด่วนตอนนี้ต้องรีบแก้ไขเรื่องหนี้จินชวนโดยด่วน
พะยะค่ะ
จะต้องแก้ไข
พะยะค่ะ
มาหมดจ้า
องค์ชายองค์ชาย